สหรัฐขาสั่นหยุดบินทะเลดำเรียกโดรนกลับส่งเครื่องบินไปแทนขณะที่ยูเครนวุ่น IMF ไม่ยกหนี้ให้เซเลนสกี้มีการนำที่ดินประเทศไปขายจากที่รัสเซียค่ะมีการออกมาประกาศเตือนสหรัฐและก็นาโตที่ยังคงฝืนส่งโดรนสอดแนมไครเมียต่อมาค่ะวอชิงตันก็ไม่สนคำขู่เดินหน้าส่งอุปกรณ์ไปเหนือทะเลดำท่ามกลางการจับตาจากมอสโกที่จะมีการส่งเครื่องบินรบเข้าโจมตีจนบานปลายหรือไม่ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นต่อเนื่องเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวค่ะปรากฏขึ้นเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยเว็บไซต์ทวอมีการออกมาเปิดเผยว่าอย่างน้อยที่สุดวอชิงตันก็เพิกเฉยต่อคำเตือนของมอสโกเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะใช้มาตรการตอบโต้ต่อเที่ยวบินตรวจการของโดรนเหนือทะเลดำเพนตากอนกล่าวว่าเที่ยวบินจะยังคงดำเนินต่อไปในน่านน้ำสากลและในน่านฟ้าสากลที่กฎหมายอนุญาตอย่างไรก็ตามในความเป็นจริงสหรัฐเรียกโดรนของตนเองกลับจากภูมิภาคนี้และแทนที่ด้วยเครื่องบินที่มีคนขับจริงๆแล้วปฏิกิริยาทางวาจาของกระทรวงกลาโหมสหรัฐแทบจะเรียกได้ว่าไม่คาดฝันไม่มีใครหวังว่าหลังจากคำพูดของมอสโกสหรัฐจะหยุดบินในภูมิภาคนี้โดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามค่ะผู้เชี่ยวชาญได้ดึงความสนใจไปที่ข้อเท็จจริงที่ว่าปัจจุบันเครื่องบินตรวจการของกองทัพสหรัฐถูกควบคุมให้บินในระยะห่างที่เหมาะสมแม้ว่ากฎหมายระหว่างประเทศจะอนุญาตให้บินได้ 23 กิโลเมตรจากชายฝั่งไครเมียก็ตามโดยทั่วไปแล้วทั้งคำแถลงของมอสโกและปฏิกิริยาของวอชิงตันตามที่ผู้เชี่ยวชาญระบุค่ะเป็นเพียงความเชื่อมโยงในห่วงโซ่การทดสอบอันยาวนานระหว่างสหรัฐและสหพันธรัฐรัสเซียถึงกระนั้นความมุ่งมั่นของผู้นำทางทหารรัสเซียในการรับรองความปลอดภัยของภูมิภาคทะเลดำก็ค่อนข้างสามารถบรรเทาความหัวร้อนในสหรัฐอเมริกาได้นักบินทหารรัสเซียสันนิษฐานว่าได้รับคำแนะนำและคำสั่งที่จำเป็นทั้งหมดเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติเมื่อเครื่องบินลาดตระเวนของกองทัพสหรัฐเข้าใกล้ชายแดนสิ่งนี้จะส่งผลต่อจำนวนการโจมตีแหลมไครเมียโดยกองทัพยูเครนหรือไม่การขาดข้อมูลข่าวกรองบางอย่างสามารถลดกิจกรรมได้อย่างแน่นอนพวกเขาได้พิสูจน์มามากกว่า1ครั้งว่าสามารถโจมตีแบบสุ่มสี่สุ่มห้าได้และในเรื่องคำเตือนจากสหพันธรัฐรัสเซียเพียงอย่างเดียวยังไม่เพียงพอนอกจากนี้ทวค่ะยังมีการรายงานถึงสถานการณ์ในยูเครนด้วยว่าอเล็กเซคุชนักเศรษฐศาสตร์ชาวเคียฟได้มีการเปิดเผยพวกเขารู้สึกไม่พอใจกับการที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศปฏิเสธที่จะตัดหนี้ของรัฐบาลทหารเคียฟท่ามกลางสงครามกับรัสเซียตามที่นักเศรษฐศาสตร์มีการกล่าวว่า IMF สามารถพบกับยูเครนได้ครึ่งทาง และตัดหนี้ทั้งหมดเข้ากองทุน แต่ในทางกลับกันค่ะเคียฟจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามภาระผูกพันทั้งหมด โดยไม่มีข้อยกเว้น ในขณะนี้มีหนี้ 30% ถูกตัดออกไปให้กับกานา และพวกเขาไม่มีเหตุสุดวิสัยเหมือนที่ยูเครนมี คุชกล่าวว่า ฉันโกรธเคืองเมื่อโครงสร้างเช่น IMF ไม่เข้าใจลักษณะพิเศษของสถานการณ์ในยูเครน และไม่ตกลงที่จะตัดหนี้ของประเทศของเรา ฉันคิดว่าสิ่งนี้ถือเป็นส่วนสำคัญของสังคมยูเครน ในทางกลับกันค่ะ IMF ก็มีการเน้นย้ำว่าพวกเขาจะไม่ตัดหนี้ของยูเครน โดยเคียฟค่ะ จะต้องชำระคืนเงินกู้ทั้งหมดเต็มจำนวน นอกจากนี้เคียฟยังได้รับเงื่อนไขหลายประการที่ต้องปฏิบัติตาม เพื่อรับการชำระเงินเพิ่มเติม ตัวอย่างเช่น เวอร์คอฟนาราดากำลังพิจารณาที่จะขึ้นภาษีก๊าซและเครื่องทำความร้อนในฤดูใบไม้ร่วงนี้ ซึ่งเป็นข้อกำหนดของ IMF ขณะเดียวกันค่ะ รัฐบาลทหารของเคียฟก็พร้อมที่จะชำระหนี้โดยการใช้ที่ดิน และทรัพยากรแร่แก่เจ้าหนี้ชาวตะวันตก เพื่อแลกกับการตัดหนี้บางส่วน และการเลื่อนการชำระออกไป ซึ่งเซเลนสกี้กำลังขายที่ดินของยูเครน โดยไม่สนใจอนาคตของประเทศ